สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ นะคะ ตัวนี้เป็นรถปี ห้าเจ็ด เลยนะคะ ลูกค้า เป็นสินค้ามาใหม่ค่ะ รถสวยสภาพเดิมทุกจุดนะคะสำหรับใครที่หา เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ นะคะ ตัวนี้มีอุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะ ใบมีดดันดิน่าค่ะ และผานเจ็ดยี่ห้อ ซี เอ็ม ที นะคะ ตัวนี้นี่ค่ะสวยเดิมนะคะ เป็นสินค้ามาใหม่นะคะสำหรับตัวนี้ เก้าสิบห้า แรงม้าค่ะ เป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบนะคะ ลูกค้ามาดูสภาพตัวเครื่องกัน สภาพตัวเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ รถยังไม่ได้ล้างนะคะ บอกเลยว่าอันนี้มารีวิวให้ลูกค้าดูก่อนนะคะ สวยมากค่ะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ สภาพดีมากๆ ลูกค้าดูตามหัวน็อตค่ะนี่ค่ะ เป็นสีเดิมจากโรงงานทุกจุดนะคะสำหรับ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ ตัวนี้นะคะ เก้าสิบห้า แรงม้าค่ะ มาดูสภาพรอบๆคันกันบ้างนะคะ นี่ค่ะ เป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ สวยงามเบาะนะคะ ไม่มีรอยขาดนะคะ นี่ค่ะ สวยมากๆนะคะ ห้องเกียร์ ไม่แตกไม่ร้าวนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะยังไม่ได้เคลือบเงา ยังไม่ได้ล้างนะคะ ตัวนี้สำหรับ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ นะคะ เป็นสีเดิมๆจากโรงงานนะคะ ตัวนี้หลังคาไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ มาดูด้านยางค่ะ ยางหน้าดอกเต็มนะคะ สภาพสวย นี่ค่ะ กระทะล้อเป็นสีเดิมจากโรงงานค่ะ ยางหลังดอกเต็มนะคะ นี่ค่ะ ใหม่ๆนะคะ ยางหลังนะคะ กระทะล้อนะคะ เป็นสีเดิมจากโรงงานค่ะมาดูด้านหลังของรถบ้างนะคะ ด้านหลังของรถนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยออกรอยดามนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ ตัวนี้สภาพเดิมทุกจุดสียังไม่ได้ทำนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ ยังไม่ได้ล้างนะคะ ให้ลูกค้าดูใกล้ๆเลย สภาพเดิมๆเลยนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะสภาพดีมากๆนะคะ ยังไม่ได้เก็บงานนะคะ ส่วนใครที่อยากได้แบบสวยๆให้เก็บงานให้นะคะ สามารถแจ้งทางร้านได้เลยนะคะ เราเก็บให้ฟรีค่ะ มาพร้อมผานเจ็ดนะคะ ตัวนี้เป็นผานเจ็ด ซี เอ็ม ที นะคะ นี่ค่ะ ใบเต็มสภาพสวยนะคะ ลูกค้า ยางดีทั้งสี่เส้นนะคะ กระทะสีเดิมจากโรงงานนะคะรถสวยสภาพเดิมทุกจุดนะคะสำหรับตัวนี้ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ ค่ะ นี่ค่ะ สวยเดิมนะคะ เป็นสีเดิมนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะสำหรับใครที่หาอยู่นะคะ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ สภาพเดิมทั้งคันนะคะ ตัวนี้ เก้าสิบห้า แรงม้าค่ะ ตัวนี้ชั่วโมงการใช้งานอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ หนึ่งพันสองร้อย ชั่วโมง จะส่งให้ฟรีถึงที่นะคะ ราคาอยู่ที่ แปดแสน สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ แปดแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ พร้อมส่งให้ฟรีถึงที่นะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถโทรสอบถามได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หก สี่ ห้า หนึ่ง ค่ะ เป็นรถจดทะเบียนปี ห้าเจ็ด นะคะ มีเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะคะ สนใจโทรได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หก สี่ ห้า หนึ่ง ค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันเลยนะคะ พร้อมดูระบบไฮดรอลิกกันเลยค่ะ